พวกเปรตพวกผีเวลาตายแล้วนะ แทนที่จะไป ที่ไหนไม่ยอมไปนะตายแล้วถ้าไม่ใช่กรรมหนัก หรือกรรมที่หนักทางดีก็ขึ้นเลยไปเลยสวรรค์ไปเลย ถ้ากรรมหนักทางชั่วก็จมไปเลยถ้ากรรมหนักอยู่ ในหัวเลี้ยวหัวต่อพอที่จะสาะแสวงหาส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติได้อยู่พวกนี้จะมาหาญาติ ท่านแสดงไว้ในกิโลกุตกันทสูตรท่านว่า เวลาตายแล้วที่ไหนไม่ไปนะต้องไปหาญาติหาวงเจ้าของ เวลาไปอยู่ทางสามแพร่งสี่แพร่งอยู่ทางนอกฝา อะไรประตูบ้างที่ไหนบ้าง พวกญาติรับทานอาหารกัน อาหารจะดีขนาดไหนรับไม่ได้นั่นเห็นไหมล่ะ มันเป็นคนละโลกแล้ว ทางนั้นก็รับทานอยู่ทางนี้ก็รับไม่ได้ไม่ใช่วิสัย นี่แหละท่านจึงได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล <coughs> เวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี้ พวกญาติพวกวงมาได้รับส่วนกุศลบางคนไปสวรรค์เลยสดๆร้อนๆก็มี แล้วบางคนไม่มีญาติมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ก็ เสียอกเสียใจ ไปเสวยกรรมตามเดิมนั่นเป็นอย่างนั้นนะท่านแสดงไว้ในกิโลกุตกันทสูตรนะ